คอมอ่ะแม่งเอ้ยตึงด้วยตัวนี้ เว้ย
เอาดิ เอาดิโอ้โหเกิน
โคตรโสด เป็นยังไงคนดูล่องไก่เป็นไงนะ เรียบร้อยตายตาย
โอ้โหไอ้อ่านตายอีกแล้วเรียบร้อยตลอดเลย
เรียบร้อยเป็นเก็บสอง
โอ้โห
วู้ เคสามหนึ่งนะสามหนึ่งนะ สามหนึ่งนะอ่านสามหนึ่งนะ ไหวหรือเปล่า อ่านสามหนึ่งนะ สามหนึ่งนะอ่าน เอา <laughs> เนี่ยกลัวอยู่ฝั่งนี้ก็ตายอ่ะ เปลี่ยนเพลงก่อนให้มันเปิดยาวๆก่อนมานะครับพี่ขอเล่นสองสองก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นสี่สองนะฮะเดี๋ยวพี่จะปิดจอไอ้นี่ก่อนปิดจอเล่นจอด่วน ตึงมือไว้ตึงมือไว้ ไม่เคยตั้งใจเล่นนานละ อุ้ยฝั่งนี้ตึง ps นะฝั่งนู้นน่ะบอกไว้ก่อนนะโนนะฮะ
ฮัลโหลพี่
อุ้ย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 รีเมาส์แป๊บนึงมา
อะ
ไอ้อัน แล้วพี่เล่นดีเซิร์ตไม่เป็นอัน เรียบร้อยเรียบร้อย ประเด็นคือพี่เล่นดีเซิร์ตไม่เป็นคุณดู
พี่เวนบอกให้สอง เอาดิ อืมพี่เอาให้หูก็ตายแหวง
หูก็ตายแหวงหูก็ตายแหวง หูก็ตายแหวงไปดิ ดีคอมว่ะแม่งเอ้ยตึงด้วยตัวนี้ เว้ย
เอาดิ เอาดิโอ้โหเกิน
โคตรโสด เป็นยังไงคนดูล่องไก่เป็นไงนะ ดีเซิร์ตอีกเกมนึงใช่ไหม
อ่าพี่
ฟุกฟุกฟุก
เมื่อกี้นี้อ่านเป็นลม โอ้โหแล้วอ่านเจอกับใครเนี่ย
โอ้โหรีคอมรีคอม
โอ้โห
เรียบร้อย
พี่ลุมเรามาลุมเขาพี่
มาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้เบนซ์โคตรโสด
โอ้โห
อัน
อัดดวอัดดวอัดดว
อันเดี๋ยว อืมเอาเว้ยอันโดนอันโดน
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหพลาดพลาดพลาด ลากเลย
อ่ะล้มล้มมวย
ลากเลยลากเลยลากเลย สมาธิสมาธิ
อุ้ยพี่ขวาเข้า
เฮ้ยโอ้โห
อื้อหืออันนี้เกินไปจริงพี่หลังเข้านะ
ไหนวะเฮ้ยกูเตะ
หลัง หลังหนึ่งตัวเอาเลย อะไรอ่ะอ่านยิงไม่โดนเอาตี โอ้ทีเบียดรักแบก อืม
First blood.
หูก็ได้ต้องหลุดหูก็ได้ต้องหลุด โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
โดนดีเตอร์ อุ้ยโอ้ไม่เห็นคนดู ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลยเมื่อกี้นิดเดียวอ่ะรีคอมมันของจริงว่ะ รีคอมมันของจริงว่ะ
พี่ อื้อหือ สองเม็ดติดเลยยิงอัดแดง พี่เบนรับแบกพี่เบนรับแบก
อุ้ยไม่โดน พี่ยิงพลาดมันตลอดไอ้ตายมันตลอดเลยว่ะมัน ห้อยพระเลยวะ พี่โกงว่ะมีหูสองหูอ่ะแม่งหลบได้มันเป็นกระต่ายอย่างเงี้ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ยคนดู
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
เรียบร้อยตายตาย
โอ้โหไอ้อ่านตายอีกแล้วเรียบร้อยตลอดเลย
เรียบร้อยเป็นเก็บสอง โอ้โห ไอ้ตายมันหลบไปอย่างเงี้ยเฮ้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 อย่างเงี้ย ไอ้มันหลบอ่ะเฮ้ยโอ้อันโคตรอันหลุด เอาเป็นสองไลท์ โคตรเอา
อุ๊ย
อันโดนอันโดนอันโดนพี่ไปบี้ก่อน
หัวหลุดพี่ตายหูหลุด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 หนึ่ง
ยิงไปสามสองเหมือนกัน
ตาบอด
อุ้ยโคตรเวอร์ งงตัวเองอยู่เลยยิงได้ไง สองหนึ่งตาย เรียบร้อยดิตายอุ้ย
ปัด โอ้โห
เดียวไม่เป็นไร
โอ้โห
เดียวไม่เป็นไร
อื้อหือขาลอย ตายไปแล้วจ้า
โอ้หลัง
ตายไปแล้วจ้า
เฮ้ยลืมไม่อ่านตายแล้ว
หัวหลุดไม่ตายอ่ะ
สีสูสูสี
เอาสิ ตายไปแล้วจ้า
มา
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
เรียบร้อยโคตรสวย
เอาสิ
สวย
ก็บอกนี้ใช่ไหมที่ยิงเขาเมื่อกี้เนี่ย เผื่ออ่านจะยิงโดนมั่ง
เอาไว้เอาไว้เขาน่าเอาจริงแล้วเขาเอาจริงแล้วเขาสุดนะ ไป อยู่ไหนวะ
เขาไม่โผล่พี่
ต้องเล่นโอ
เขาไม่โผล่แล้ว
ใช่
เขาไม่โผล่แล้วเขาเล่นเชิงหนาใส่แล้ว
พี่เล่นเชิงไม่เป็นว่ะ บวกไปอย่างเดียว อย่าให้อ่านเล่นเชิงแล้ว
พี่พี่ห้ามเดินไปนะเขานั่งรอป้อมรอปืนรอเป้าใส่เราอยู่
ใต้ลึก
อุ้ยอุ้ยออกวงพี่เกือบตาย
เจ็บมาก
พี่พี่ตายเองตายวงหลุด
พี เคล้อไหมเออ โอ้ยเอา
หวยตาย
เอา
ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตาย
โอ้โหตายตัวว่ะ เอ้ยตายตัว อืมได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เอาคลิปไปลงได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันมันมันฮะ โคตรมันโคตรมัน โอเค ได้มีคลิปลง YouTube มั่ง